เจริญสุขเจริญธรรม พุทธบริษัทผู้ใกล้ในคุณงาม ได้กราบขอโอกาสทางคณะสงฆ์ วันนี้อาตมาภาพจะได้ อธิบายอานิสงส์การแห่เทียนเข้าพรรษา แค่พอสังเขป การถวายเทียนเข้าพรรษานี้ ถือว่าเป็นประเพณี ที่สืบต่อกันมาอย่างช้านาน และภายในเข้าพรรษานี้ทางคณะสงฆ์ก็จะได้ อยู่จำพรรษาในอาวาส จนกว่าจะครบไตรมาสครบสามเดือน และการถวาย เทียนเข้าพรรษานี้ มีอานิสงส์ด้วยกันอยู่แปดประการคือ หนึ่ง ทำให้เกิดปัญญาทั้งชาตินี้และชาติหน้า เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งแสงเทียน สอง ทำให้สว่างสดใสรุ่งเรือง ผู้ถวายย่อมให้เกิดมีปัญญา รุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญ สาม ทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆที่มีปัญหา มากมายในแต่ละวัน และสี่เจริญไปด้วยมิตรบริวาร ห้า ย่อมเป็นที่รักของหมู่มนุษย์ทั้งหลายและเป็นที่เคารพมากหน้าถือตา หก เมื่อจากโลกนี้ไปย่อมมี กายทิพย์อันสว่างไสวเปรียบเสมือนดังแสงเทียน และเจ็ด เมื่อลาละโลกนี้ไป ย่อมไปสู่สุคติสวรรค์ แต่หากมหากมีบริวารมากพอ ย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุ คือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่พระนิพพาน และนี่ก็คือ อานิสงส์การแห่เทียนเข้าพรรษา ที่อาตมาได้แสดงมาแค่พอสังเขปดังนั้นวันนี้ อาตมาภาพทั้งหลาย ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่าน ที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกช่วยดลบันดลให้ท่านทั้งหลาย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละ ปณิธานธนสารสมบัติทุกทิวาราตรีกาลเทอญ
สาธุ
ต่อไป ตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติลาโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกปรวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสชสาชยสินติทานังลาภังโสทิปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโหติจยสวัสตวาสาจะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต มินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายคุรุตราจาริยุปการจมาตาปิตาจยกตาปิยามามังสุริโยจันทิมาราชารุณวันตานาราปิจาภมะมาราชาอินดาจตุโลกภมาจเทวตายโมหิตานุสจมัชตาวิริกปิจาสัพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิตัง เทนโตขิปังปะเปตะโหมาตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปังหังสุรเพเทวตานุปาทานาเชทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมามังนาสันโตสัพพะทาเยวายตาชะโตภเวภเวอุชุจิตตังสันติปัญญาสันเรโควิยังมินามาลาลาพันตุโลกาสังกาตุจาวิเยสุเมพุทธาธิปวารโนนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตาโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมา
สาธุ
ยกกระน้ำขึ้นเลยครูบาพระอุทิศ ว่าตามด้วยด้วยเดชา
ด้วยเดชา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ได้จากการ
ที่ได้จากการ
ถวายเทียนเข้าพรรษา
ถวายเทียนเข้าพรรษา
ให้แก่คุณบิดามารดา
ให้แก่คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ญาติสนิท
ญาติสนิท
มิตรสหาย
มิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
แม่นางธรณี
แม่นางธรณี
ผีบ้านผีเรือน
ผีบ้านผีเรือน
ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่
ข้าพเจ้าอาศัยอยู่
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง
และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงร่วมอนุโมทนา
จงร่วมอนุโมทนา
ในส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ในส่วนบุญส่วนกุศลนี้
และขอให้ท่านทั้งหลาย
และขอให้ท่านทั้งหลาย
จงได้รับ
จงได้รับ
ในส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ในส่วนบุญส่วนกุศลนี้
โดยทั่วหน้ากันด้วยเถิด
โดยทั่วหน้ากันด้วยเถิด สาธุ อ่ะไปถวายเพล ให้พระพุทธเจ้าแล้วให้กระโดดรับประทานอาหารร่วมกันค่อยกลับเลยฟ้ามือเด้อวันนี้มีคุณมีขอบคุณมีกันมีขอบคุณมีโยม ถ้าขอบคุณมาตั้งสามมื้อวันนี้จะฟ้ามือมันบ่เบิดเนี่ย